สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ เป็นคนจริงใจเป็นคน
เป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
สวัสดีครับ
ทุย เอาล่ะครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและในวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม Escape from Fishstop 3D นะครับแต่เกมนี้เนี่ยผมบอกก่อนเป็นเกมเพื่อการศึกษานะครับผมไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนสักหยอนะครับ <laughs> โอเคถ้างั้นไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า เกมนี้ถูกสร้างขึ้นโดยมีจุดประสงค์เพื่อความบันเทิงเท่านั้นเรื่องราวในเกมนี้เป็นเพียงแค่เรื่องแต่งทั้งหมดตัวละครบางตัวอาจจะมีการกระทำที่ไม่เหมาะสมเช่นการดื่มน้ำขณะวิ่งหรือการหายใจใต้น้ำดังนั้นห้ามล้อเลียนแบบเป็นอันขาดนะครับผมด้วยไมตรีจิตก็คือนั่นแหละนะครับอย่าไปทำตาม <laughs> กาวจัดแน่นอน โอเคมาเริ่มกันเลย กำแพงสีขาว มาละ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 
ว้าว ในที่สุดคุณก็ตื่นสักที
เฮ้ย เฮ้ยเอ็งเป็นไขว่ะ
ฉันเปิดเพลงคืนความสุขให้คุณฟังตั้งหลายรอบแล้ว แต่คุณก็ไม่ยอมตื่น
เฉย
ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่นา ฉันชื่อปรีดา และสาเหตุที่คุณต้องมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะว่า การกระทำของคุณนั้นเป็นอันตรายต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง
อ้าวชิบหายนั่งเล่นเกมดีเป็นภัยต่อสังคมละ
และการกระทำนั่นถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อราชอาณาจักรอย่างยิ่ง
โหภัยคุกคามต่อราชอาณาจักรกูจะบ้า
ซึ่งอาจนำไปสู่การสิ้นชาติได้ ขอให้สนุกกับการปรับทัศนคติละกัน
ไหนที่สุดก็จะไปสักทีไปนึงกดยังไงน่ะโอเค เดี๋ยวลองเปิดเข้าไปตัวนี้ซิ อันนี้นี่เรียบร้อยหวานเจี๊ยบ ถ้าเกิดผมอาจจะเล่นงงๆหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ
ว่ากันว่าคนที่กำลังรู้สึกผิดจะรู้สึกตกใจเวลาได้ยินเสียงอะไรดังๆ
จ้า
แล้วเมื่อกี้คุณตกใจหรือเปล่าล่ะ
ไม่ได้ตกใจเลยสักนิดทำอะไรผมไม่ได้หรอกโทษด้วยนะครับ เราว่าเราต้องลงไปข้างล่างปะ
เห็นสิ่งที่อยู่ด้านหน้าคุณไหม
ครับ
มันคือลิฟต์ แต่คุณคงจะสงสัยละสิว่าทำไมมันถึงไม่มีปุ่ม นั่นก็เป็นเพราะว่าลิฟต์นี้จะถูกควบคุมจากฉันโดยตรงยังไงล่ะ
ขี้โม้
ฟังจากน้ำเสียงคุณแล้ว คุณยังคงรู้สึกต่อต้านอยู่สินะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทางเรายังมีวิธีจัดการกับคนแบบคุณอยู่ เราจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง แทบทุกคนที่ฟังเสียงนี้ก็จะเชื่องทันที
อะไรอ่ะ นี่เหรอเสียงล้างสมองอ่ะ เสียงปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนที่คิดว่าจะทำให้ฉันได้ฮะ ถามก่อน
จงตะโกนออกมาว่า รักชาติ สัตว์ กษัตริย์
รักชาติสัตว์กษัตริย์
หึหึ เอาล่ะ งั้นก็ขึ้นลิฟต์มาได้แล้ว
โอ้โห
จำที่ฉันพูดเมื่อกี้ได้ไหม
ไฮเทคเวอร์
ที่บอกว่าแทบทุกคนจะเชื่อเมื่อได้ยินคลื่นเสียงนั้น และนั่นก็หมายความว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยที่คลื่นเสียงทำอันตรายคุณไม่ได้ และทางเราเองก็มีวิธีจัดการกับคนประเภทนี้เช่นกัน
อยู่แล้ว
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะทำให้คุณประสบอุบัติเหตุด้วยการลื่นล้มจนขาดอากาศแต่ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
อ๋อ
เรามีวิธี
ไม่ไอ้ที่ผมขำเมื่อกี้ไม่มีอะไรนะครับคนดู เดี๋ยวนะสี่ ขี้โม้จริงเลยมันขี้โม้จริงเนี่ยไอซีรีเนี่ย โอ้ spacebar มองด้านหลังโอเค ยังไงเอ่ยเดี๋ยวเราเปิด ล็อกเหรอโอเคถ้างั้นก็ไปต่อ checkpoint อะไรก่อนมันโหลดผีมาแน่เลยเนี่ย
และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
เอ๊ะเสียงคุ้นๆ เสียงคุ้นๆ <laughs> มันมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้ว
เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว
น้องมาแล้วน้องมาแล้ว
เข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
ชิบหาย
ประชาชนความสามัคคี
ไม่อ้อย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 เลื่อนรถเลื่อนรถ
เช่นเดียวกับที่ผ่านมาเพื่อเป็นการ
อุ้ยโอ้โหน้อง
โครงสร้างทางการเมืองเศรษฐกิจความ
ติดก็ไป ไอ้ เปิดได้ปะเปิดได้หวานเจี๊ยบ หลบในตู้ดิหลบ
หลบในตู้งั้นหรอ น่าสนใจดีนี่ ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยดูว่าแกจะซ่อนต่อได้อีกนานแค่ไหน
เงียบ เงียบ
ชาติ ความรัก
อ้าวช่วยพริบตาที่ขาของฉันก้าวเข้าตู้ฉันก็รู้สึกได้ทันทีเลยว่าพื้นที่รอบข้างเปลี่ยนไป หุบเหวฮอลลีโหดอุ้ยโอ้ยถ้ำ โอ้โหเลือดเหลือหนึ่งบ้าป่ะเนี่ย วิ่งช้าด้วยปะโถเอ้ย อ๋อนี่ไงกุญแจเจอแล้ว ลักเลยลักเลยไปดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ ไป โอ้น่ากลัวมากทางน่ากลัวมากพิศวงจัดอะ แบนเดดโอเคใช้ต้องใช้ต้องลงไปจริงเหรอเลือดเหลือแค่นี้นะลงไป เจ็บเลย โอเค checkpoint ประตูถูกปิดอยู่อย่างแน่นหนาแล้วเราต้องใช้อะไรถึงจะทำลายมันได้เอาไฟฉายทุบไหม ไฟฉายทุบ ไม่ได้เลย แล้วเราจะไปไหนดีฮะ เอ้ยทางลงไปไหนดูซิทางลงเดินช้าเลย ล็อกด้วยไอเวนเอ้ย เฮ้ยนอนมาดิอยากเจอว่ะ นี่ปะ อ๋อนี่ดึงสวิตช์เฮ้ยมาเลยเหรอ
ฉบับที่ 1 2557 เรื่องการ
มาเลยเหรอ ต้องวิ่งหนีอ่ะมันสวนทางกันมันต้องวิ่งหนีอ่ะมันต้องวิ่งเลยอ่ะ
เกิดขึ้น ในพื้นที่
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เขตปริมณฑล
จุ๊บจุ๊บ
และพื้นที่ต่างๆของประเทศ
ไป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 รอแล้วเรารอแล้วเราไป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 
ในหลายพื้นที่ และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มขยายตัว
ไม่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 หลบหลบเอ้า
จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง เดียวกับห่วงที่ผ่านมา
เอาไม่เห็นเหรอมันไม่เห็นเหรอ
ตลอดจน เพื่อเป็นการปฏิรูปโครงสร้างทางการเกิด
มัน ฮะ เอ้ย 64,000 เซลล์จริงๆน่าจะเป็นบั๊กเกมครับใช้โอกาสนี่แหละ <laughs> วิ่งเลยเหมือนจะมีน้องตัวเล็กด้วยตัวนี้
ผม
ว้าวมันมาแล้วมันมาแล้ว
ชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
วิ่งดิรอแล้วเหรอเฮ้ย ไม่เป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆอะไรเรา
สวัสดีครับ ผม ชื่อ
โคตรรำคาญเลยแม่ม
โอชาครับ
ไปได้แล้วครับไปได้แล้วครับหนู ต้องจูก่อน
ผมชื่อเด็กผม
ไม่หยุดหยุดมึงหยุดได้แล้ว
ชื่อเด็กชายประยุทธ์จริงใจเป็นคนตรงๆครับ
ไม่ ติดอีกแล้ว
สวัสดีครับ
no ตายอีกแล้ว น่ากลัวจัดอะ โอเคโอเคโอเคดีดีดีเลยนะดีดีเลยนะโอเค
การดังกล่าว กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
มันมาแล้วมันมาแล้วน้องมาน้องมา
ประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี
อะไรดี ควายไอ้โง่
เดียวกับห่วงที่ผ่านมา ตลอดจน เพื่อเป็นการปฏิรูป
เร็ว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  เอ้ยหนืดหนืดจริงๆหนืดจริง
ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบแบบแผน
ๆอ๋อนี่ไงนี่ไงปุ่ม
ของทางราชการ
ดึงสวิตช์
ดังที่เคยปฏิบัติ
ไม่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 หยุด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 
สำหรับ ข้าราชการทหาร
ชโตมาเตะชโตมาเตะขอเวลา
ตำรวจที่มีอาวุธ
ประตูอยู่ตรงหน้าประตูอยู่ตรงหน้า
เพื่อใช้ในราชการของหน่วย ห้ามเคลื่อนย้ายกำลัง
ประตูอยู่ตรงหน้าไม่ล็อกอีก
และอาวุธโดยเด็ดขาด จาก
น้องไม่ตามมาเหรอเฮ้ยดีแล้ว
คณะรักษาความแห่งชาติ
โอ้ยเกือบตายบ้าเอ้ยโอเคเราผ่านมาแล้วอุ้ยไอเราก็รีบรีบ ไม่มีกุญแจใช่ไหมเราผมว่าเราควรไปทางนี้เนี่ยโอ้โหทางแบบน่ากลัวจัดอะรีวิ่งไปเลยดีกว่า โหเหมือนหลุดมาใน Backroom อะ ทุกคนรู้จัก Backroom ไหม <laughs> ตรงนี้แหละ Backroom อะ แต่ว่าน่ากลัวนี้น่ากลัวกว่านี้100 เท่าเลยผมบอกเลย สิ่งมีชีวิตพวกนี้มีความสามารถในการพังประตูสูงเมื่อพวกมันโกรธหรือไปเจอกับประตูที่ล็อกมันจะเริ่มพังประตูรู้กันอยู่ว่าประทัดสามารถใช้ล่อพวกมันได้ลองโยนประตูผ่านหน้าต่างเข้าไปในห้องที่ล็อกเพื่อให้มันช่วยเปิดประตูโอเคได้เลย มาเจ็บ มันโยนได้เหรอมันไม่มีกระจกเหรอ ประทัด มันมาแล้วน้องมายังไอ้น้องไอ้น้องประทัดอยู่นู่นนอนมาแล้ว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 อุ้ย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 แมลงตอมอุ้ยแมงเม่าบินเข้ากองไฟไม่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  มันรู้ได้ไงมันรู้ได้ไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแม่มุมตามอะไรไอ้น้องเอ๋ยไอ้น้องเอ๋ยใจเย็น ยังไงเนี่ย อุ้ยยังไงต่อเนี่ยพอแกแม่แก้วเวท ไปแล้ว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 เสาหินเสาหิน ออบไปฐานนี้ก่อนไม่รู้วะไม่รู้อะไปฐานนี้ก่อนน้องไล่หลังน้องไล่หลังมาอยู่ อุ้ยน้องอุ้ยน้องเร็วน้องเร็วน้องเร็ว เวรกรรมเอ้ยยังไงอะ เอาตก ตรงนี้มันมีอะไรอ่ะ ตรงนี้อ๋อไม่มีไม่น่าจะมีนะ
ไปนี่ผมสั่งนี่คือนโยบายไงแล้วไอ้บ้า
น้องผู้เกี้ยวกาดปรากฏตัวขึ้นโอ้โอ้โอ้น้องผู้เกี้ยวกาดมาแล้ว ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย อุ้ยโอ้โหเหลือนิดเดียว เดี๋ยวเราได้กุญแจไปแล้วเราต้องกลับไปใช่ไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โหท่านเอเลี่ยนต้องวิ่งกลับไปถึงจุดเริ่มต้นเลยนะ
เมื่อไหร่จะต้องไปเมื่อไหร่จะเลือกตั้ง
โอ้โหโคตรน่ากลัวอุ้ยเกี้ยวกาดจริงว้ายไม่เจอตัวเลยโอ้โห
วันนี้ไม่ใช่
โอ้ย เรามาดูดีกว่าว่าน้องมีกี่ล้าน ซอมบี้หยุดอ๋อมันหยุดธรรมดามีสมองเพียง84,000เซลล์ โอ้ ประยุทธ์ยักษ์ น้องคลานเร็วตลอดเวลาซึ่งเสียงดังมากน้องจึงไม่สามารถฟังเสียงฝีเท้าของคุณอย่างไรก็ตามน้องยังคงได้ยินเสียงประทัดเหมือนกัน เบบีก็มาน้องจะยืนร้องไห้เฉยๆกับที่ถึงแม้ว่าตาของน้องจะบอดใช่เหรอตาบอดเหรอแต่หูของน้องดีมาก น้องจึงสามารถได้ยินทุกเสียงของคุณได้ทุกเสียงเดินแล้วก็วิ่งอะ ทีโพสน้องเกี้ยวกาดท่าที น้องเกี้ยวกาดจะหลุดไอ้เวนประยุทธ์ทีโพสท่าทีโพสของเขาคือท่าการยืนกลางแขนเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อและรับพลังธรรมชาติเฮ้ยจริงปะเนี่ยนิสัยของน้องนั้นดูเกรี้ยวกราด <laughs> จนสามารถพังตู้ล็อกเกอร์ได้ และดูเหมือนว่าสติปัญญาของน้องจะฉลาดกว่าประยุทธ์สายพันธุ์อื่นๆก็น่าจะจบเป็นแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับเกม Fishstop 3D นะครับผม จะมีด่านอื่นที่ยังไม่ได้เล่นอีกนะครับผม ถ้าเกิดวิวถึงประมาณ100 วิวเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำต่อ EP 2นะครับผมแต่ว่ามัน work อ่ะ ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ